เอาทูนกินกับตำบักหุ่งว่ะ
วันนี้ป้า
ฮัลโหล
ตำส้มตำ
ทูน เอาทูนไหมป้า
อะไร
เอาทูนกินกับตำ
ใส่มะละกอลงไปหอมหอม
แต่มันไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวเราจะเช็คสภาพอากาศในค่ำคืนนี้ที่
หอมหอม
เห็นไหม
บ้านเรานะ
น้ำมัน
เรื่องเสือ
อากาศกุดเรือคำ
โอ้เสียงโคกอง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 นี่แซ่บแล้ว
เดี๋ยวหลายคลิปอยู่
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะมาตุ้มโฮมยามแลงนะคะ ตำส้มตำนะคะ
ที่เสือไปเช็คทุกที่ ที่ต้องเช็คจำปาดง
50%
โอ้
ตาลุงบน
ย อย่างนั้น
โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
50% ตอนนี้ฝนตก
ที่ไปเช็คกุลธรรมมันก็
โอ้ เกือบ
ขึ้นเป็นกุลธรรมแล้ว
แซ่บคัก
เขาเส้นเข้มไปเลยฮะ
นั่นมันอยู่ในเก็บเดียวกัน
แซ่บคักแซ่บคัก
ไม่ตกนะดี
พอดีจำข้าวเหนียวไง
เราไปตกไม่ตก
อืม
เออใช่น้ำไม่ตกฝนไม่ตก
เข้มเติมหูว่าอะไรมันบ่เนี่ย
มาแล้ว
ว่าตัว
อ๋อบักเอิกหาหน่วยมักนาวสองหน่วย
ผสมตัดกัน
ต้องใส่น้ำตาลจ้ะ
มักหน้ากับมันมีน้ำมันก็ใส่น้ำตาลมันหวานอยู่แล้ว
ไม่มีน้ำที่เอาไปล้างน้ำไปเลย
มักหน้ามักหน้าไม่อยู่ใส่ ปกติมาห้วยคือตำได้เลยปกติน่ะ
ก็เทใส่ก้อนกับห้อยไง
มักหน้าอ่อนมันเหลืองเหรอ
ตั้ง กระทะว่าต้องเป็ด นั่นได้ติดใหม่
ยังแย่งไปใส่ป่า
ติดยัง
เด็กตีนี่
เอากลับมาเลย
คอนเชียร์คอนเอา
ไม่ได้ไปซ้ำ
กระทะไหน
แห้งโฮนะ
ข้าวนะคะ
เดี๋ยวเลยเนาะ
อืมใจกันเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำบักหุ่งแซ่บๆ
ให้น้อยจะเอา ที่ตำตอนเย็นเหรอแม่ที่ดีละค่ะ
ป้า ลูกข่อยก็ยังบ่เมื่อ
แมวลูกไปซ้ำเลย
ไม่รู้
แม่ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
แม่ถ่ายคลิป
แม่ทำงานอยู่ ดูดูดูเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
เมนูอะไรต่อไปคุณวิมล
วันนี้ก็ทอดปลาหมึก
ทอดปลาหมึก
เปิดอันนั้นเนี่ยเออเปิดไฟเนี่ยมันมืดมันไม่แจ้งเลยนี่
ปลาหมึก โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
มันไม่เผ็ด ไม่มีความเผ็ดเลยไม่มีรสชาติพริกเลย
ดีเลย
รสชาติปลาร้า
พริกอันนี้มัน
ยาชิจะได้กินได้
พริกอันนี้มันไม่เผ็ดพริกแดงๆอันนี้นะ
นะหาเบา
จริงแดงมันไม่เผ็ดหรอกพี่น้อง
มันเผ็ดกับเผ็ดหน่อย
เอาแม่เอาปลาหมึกมาน้ำมัน
สุรากาซาเข้าวันที่24 25
มัน
มันได้จักบาทกว่าถามจะดู
จาก เดี๋ยวซี่เบิ่งให้ในเด้อให้ได้5 บาทในเด้อ5 บาทก็ว่าพ่อมามาแล้วเนาะ
โอ้ยทอดปลาหมึกเพิ่นก็ซื้อให้ข่อยอยู่นะข่อยคือบ่ได้กินทอดปลาหมึกเนาะ
งูไปเอาไปทอดเนาะ
เคยไหมเอารถ เคยไหมเคยไหม
ไม่บักหมื่นอ่ะ
ปุ่นกำลังปอก
โอ้ไง
เว้ยกระทำมันเป็นหยังเอาดีนะ
กำลังปอกทูนอยู่
อืม
กับตำบักหุ่ง
อืม
มันหลังใหม่หลังมือเลยนะเว้ย
ตามันเป็นหยัง
แล้วมากินข้าว
มากินกันมันอดหรอเป็นหยังมันใหญ่ไม่แห้งหรอ ร่างห่วงมันแผ่น
มาน้องมิวกินข้าว
มันไม่ได้ที่มันห่วงอะไรนี่
อืม
ของพ่อเนี่ย อ๋อ
เอาของลุงบ่
เอาแต่ของเลยเนาะ คนแต่มาอยู่
เอ้า นี่อย่างวะ ก็เห็น
พัสดุยังมา
เดี๋ยว ข่อยมาหาก็มีพัสดุมาหา
ผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี ของการละมากมือ
มันตรายจนกว่าแล้ว
<laughs> ผู้ใหญ่ใจ
เดี๋ยว นี่อย่าง
ผู้ใหญ่ใจดีกัน
ผู้ใหญ่ใจดีสั่งบ่
เออ
ยาชีเป็นคนจ่ายบ่
อืม
ตะกี้ข่อยสะดุ้งคือเจ้าละยา
อืม
เอาจ้องของมาแล้วข่อยสะดุ้ง
อ๋อ อันนี้บ่
อืมอิหยัง
นะครับ
นาฬิกา ของคุณแม่แอนแดนไกลเพิ่นซื้อมาให้
ปอ
อ๋อ
แสดงว่าเท่าเนี่ยพระเจ้าไปลำเวลา แล้วจุดนาฬิกามาให้
อืม
เพิ่นซื้อมาให้
อืม
แสดงว่าไม่รู้เวลา
ข่อยเป็นคนที่มีเวลาเป็นของเจ้าของได้นี่ป่ะ
อืม
ข่อยมีมาเพิ่มแล้วนี่ ของแม่แอนแดนไกลเพิ่นซื้อมาให้ข่อยก็ว่าอยู่เพิ่นคือบอกข่อยตาโดนแล้วของคือนั่นได้มาวะ
เขาเป็นคน เขาบ่จักเวลาเวลา
แล้วก็ส่งมาสิ
อันนี้เอียงกัน
แกะแกะแกะ
บอกข่อยว่าจะแก้ไขคลิปก่อนข่อยผู้เดียวข่อยบ่ให้เจ้าเบิ่งแล้ว
<laughs> ก็สร้างเราความรู้จักเราเวลาแล้ว โอ้
เคยไหมเคยไหมเฮ้ย
ทอดมันทอดมันทูนทูน
ไม้นี่แหละแบบเอามาแปลงรูปทำแบบนี้ อืม
ต้องบีบขี้มันออกก่อนนะมันจะได้ไม่ขม
ใช่ใช่
ถ้านี่ก็เปิดแต่แฟลชได้ด้วยนี่
แล้วก็เอาไปสับใช่ไหม
อืม
เอ้าเลื่อมตาบอกโอ้เนาะปิดก่อนสัน
จ้าอีหยังมาบอก
เชื่อเชื่อ
เอาปิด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 เอาปิดแล้ว
เขาเห็นเพื่อนเขาทำอยู่เขาก็บีบออกหมดแล้วว่า
อืม
มาสับมาสับ
อืม
ข่อยว่าจะไปเที่ยวน้ำตกสัมภาษณ์อยู่ไหม ไปปะ
ที่เรา
ไปปะพ่อเฒ่า เดี๋ยวพ่อเฒ่า
ฮะ
ไปเที่ยวน้ำตกสัมภาษณ์เขาจะพาไปเล่นสไลเดอร์
ไม่ผักให้แต่มือสีหินเหรอ
โอ้เราถูกไปนั่นนะบอก
ข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ถ้าเจ้าไปซ่าก็นี่มันสิเบิดได้นำ
ข้าวเหนียวอีกกล่องหนึ่งเลยจ้ะ
อยู่ที่ไหน
นี่บึงกาฬใกล้ๆ
อืมแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็จุกเอาแล้วก็
อีกอนก็ไป
ถ่ายไปให้เขา ถ้ามารับ
อีกอน
มาล้าง
ช่วยล้างจานก่อนนะคะ
ตัวนี้มันไหลไหลลงมา เอาไหลไหลไม่ทีได้ไหลจะเริ่มไหลไหลมาเอาเลย อันแล้ว มาแล้วข้างในเริ่มมาแต่นอกเริ่มเราไม่ แต่ทำเอาแล้วมันไหลลงเลย โอ้ตัวถ้าจออยู่ในเริ่มเขามันมีอาหารแล้ว ถ้าจอตรงนี้
สองสามสามสี่
ฝนจะตกแล้วฝนจะตกแล้ว
เอาไว้ยังไม่ไหลยังไม่ไหล
เนี่ยบอกมือจะมาเก็บแล้วกันที่บ่อนี่นะคะลองมือ ปลาลงมือละมาลูกมากันน้อง บอกมือเดี๋ยวพอเจาะแล้วถ้าไปเจาะมันเกิดก่อนอยู่วันนี้ใคร
ยัง โอ้มันไหลคุณมันไหลลงทางคุณ
โอ้มองปิดมองเป็นกล่องแล้วพี่พี่ฟัง
อันนั้นมันหูนะอัพแล้วบ่ยังทำ
บอกเขาถ้าเขาว่าทีมนาร่วมมือน่ะ ฮะ
ยังเราไปลงต้นน้ำประตู
ฟังผีตำกัว ฟังผีมันตำกัว
ไปเบิ่งมัน เบิ่งอธิบายให้เราฟัง กำลังเว้าปืนทักมา
มันต่ำเหมือนตัวเห็นแล้ว
จำมันก็ไหลเขาคือเก่า
บัวที่ไหลวะไหลหลองมัน รู้ว่ามองทุกเรื่องมันสูงมาทั้งนี้ ร้านดีกว่า ฮะ
ฝนมาอีกแล้ว
ค่อยนะตื่นตี 3ฝนตกน่ะ แล้วก็ค่อยก็นอนไม่หลับเลย
ค่อยดู ปูพีจนดึกดื่น
ดูซีรีส์
นะ
ดูซีรีส์เหรอ
ดูไอ้นั้นไอ้ไลฟ์สดของพี่ปุ้ย
อ๋อ ค่อยหลับช่วงนั้นน่ะ ค่อยหลับแล้วค่อยก็มาตื่นตอนฝนตก
ไม่ได้นึกไอ้แค่เข้าไม่ได้
นะ
แค่เข้า
แซ่เลยนี่ก็ล้างจานอยู่
เอาไอ้ขโมยหนังกะมาอันนั้นก็
นะ
แล้วปลาหมึกกับแม่ก็
เออ
อ๋อนี่
การเริ่มมาแล้วการเริ่มมาแล้ว ที่เราเห็นเลย น้ำแดง มันก็แห้งแล้วน้ำแดง ใช่เก็บสัมภาระขึ้นบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เตรียมของจะกลับบ้านแล้วนะคะ ฝนกำลังจะตก